และอีกสักครู่หนึ่งนะครับ หลังจากจบจากการโชว์งิ้วเสฉวนเปลี่ยนหน้า และมหัศจรรย์มนตรามายากลเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ อย่าเพิ่งหนี อย่าเพิ่งลุกหนีไปไหนนะครับ เรามาตอบคำถามเพื่อรับรางวัลจากเหล่าชาวคณะแชลั่งเง็กเล่าชุนนะครับ เรามีคำถามด้วยนะครับสำหรับชื่อคณะ ดูที่ป้ายสีเหลืองนะครับ ตัวหนังสือสีเหลือง บนฉากข้างบนนะครับ ชื่อของคณะงิ้วนะครับ เป็นชื่ออยู่ในส่วนหนึ่งของคำถามของเรา สักครู่เดียวนะครับ เรามาชมกันได้เลยนะครับ เรามาชมนะครับ หน้ากากสีเหลืองโดนสีเขียว เปลี่ยนเป็นสีน้ำเงิน ถูกอกถูกใจขอเสียงตบมือ เสียงตบมือของท่านนะครับ เป็นกำลังใจแก่นักแสดงของเรา ใครตบมือขอให้เฮง ใครตบดังขอให้รวย หน้ากากสีดำ หนวดสีแดงครับ เปลี่ยนเป็นหน้ากากสีดำ หนวดหายไปแล้วนะครับ เรามาชมหน้าสีขาวหนวดสีชมพูกันบ้าง มากับพัดสีฟ้า หน้ากากสีขาวนะครับ เรามาชมที่หน้ากากสะบัดไปเปลี่ยนเป็นสี ฟ้า เป็นไงครับ ซุนหงอคง อยู่ที่หน้ากากสีเหลืองนะครับ ออกมาทำไมถอดหัวโชว์ไปหนึ่งที กลับไปอยู่ที่เดิมแล้วนะครับ เดี๋ยวอีกสักครู่เรานะครับ จะโยนหัวออกมาเลยนะครับ สีเหลืองจากสีเหลืองเป็นสีเขียวได้นะครับ ที่ทุกคนต้องรู้นะครับ เรามาดูแบบพ่นไฟ อากาศหนาวๆนะครับ ไปสัมผัสไฟกันได้นะครับ เรามาดูชิงอาวุธกันบ้างนะครับ มาไกลจากเอกชัยซอย 10 เลยนะครับ ไม่ใช่นะครับ มาจากเมืองปานนะครับ หน้ากากสีฟ้า จากสีฟ้านะครับ เรามาชม สีฟ้า สีฟ้าสะบัดไปแล้วหน้ากากแมวเหมียวนะครับ หน้ากากแมวกาฟิล อยู่ที่หน้ากากแมวนะครับ ตอนนี้ชี้หน้านะครับ ชี้หน้าให้ดูนะครับ ดูที่หน้านะครับ ดูที่หน้า ดูที่หน้า ทำอะไร ทำอะไร หน้ากากแมวเหมียวเปลี่ยนเป็นอะไร เปิดออกมาแล้วยังอยู่เหมือนเดิม ยังไง ยังไง ขอเรียกเสียงตบมือ ตบให้แล้วนะ ไม่เปลี่ยนนะครับ โดนตบแน่ เอา เอา อากาศมันหนาวมือเลยแข็งนะครับ ยังพอนะครับ เปลี่ยนเป็นสีเขียว พัดไม่ต้องใช้เลยนะครับ อากาศมันหนาวหรือว่ามือไม้มันอ่อนนะครับ ก็ไม่รู้เหมือนกัน เรามาดูหน้ากากสีขาว หน้ากากสีขาวหมุนตัวไปหนึ่งที หมุนตัวเป็นซุนหงอคง เรามาดูหน้ากากสีฟ้า หน้ากากสีฟ้า ยกซ้ายที ยกขวาที หมุนตัวไปหนึ่งที จากหน้ากากสีฟ้า เปลี่ยนเป็นหน้ากากสีดำ หน้ากากสีดำเปลี่ยนเป็นสีเลือดหมูนะครับ ไม่ยอมกันอยู่ที่หน้ากากสีดำ ของเรานะครับ เพียงแค่ท่านกระพริบตาหน้ากากก็จะเปลี่ยนสีเลยนะครับ เปลี่ยนไปเป็นหน้ากากสีขาว หน้ากากสีฟ้านะครับ ตอนนี้หน้ากากสีฟ้าครับ สีฟ้า นักแสดงครับเข้าเต็มเวทีแน่นอนนะครับ ระดับหนึ่งแห่งประเทศไทยนะครับ อุปรากรจีน จากกระทรวงนะครับ หน้ากากสาวน้อย สาวน้อยไซส์ XXL นะครับ เปลี่ยนเป็นหน้ากากสีม่วง จากหน้ากากสีม่วง สีม่วง เปลี่ยนแล้วเป็นสีแดง น้องๆ หนูๆ นะครับ รับชมได้นะครับ ห้ามลอกเลียนแบบนะครับ นักแสดงของเราผ่านการฝึกฝนมาเป็นอย่างดี เรามาดูซุนหงอคงอยู่ที่หน้ากากสีเขียว สีเขียวก็กลายเป็นสีส้ม สีน้ำเงิน สีน้ำเงินลายขาวนะครับตอนนี้ สะบัดไปหนึ่งที เปลี่ยนไปแล้วสีเลือดหมู จากสีเลือดหมูเป็นสีน้ำเงิน ยักษ์สามหน้า เรามาดูโจ๊กเกอร์ หน้ากากสีแดงลายสีขาวนะครับ สีแดงลายสีขาวหมุนตัวไปหนึ่งที เปลี่ยนเป็นอะไร สาวน้อยครึ่งหน้าเหมือนกัน หน้ายักษ์แต่หน้าสาว เราดูอยู่ที่หน้ากากสีเขียว จากสีเขียวเปลี่ยนโจ๊กเกอร์ เรามาดูหน้ากากโจ๊กเกอร์ โจ๊กเกอร์เปลี่ยนเป็นสาวน้อยครึ่งหน้าอีกหนึ่งคน ลูกครึ่งนะครับ ครึ่งชายครึ่งหญิง นั้นจะมีใจนะครับ จากสไปเดอร์แมนเป็นซุนหงอคง จบไปหนึ่งคนไม่พอนะครับ เรียกนะ จากนั้นมาสีดำ จบจากการโชว์พิเศษเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับ อย่าเพิ่งลุกหนีไปไหนนะครับ เรายังมีรางวัลแจกแก่ท่านผู้ชมนะครับ หงอคงก็ถอดหัวโชว์ไปหนึ่งที จ็อกเกอร์ ซุนหงอคงตาแดง เรียบร้อย ขอเสียงปรบมือ เรามาดูกันดีๆนะครับ สังเกตที่หน้า หน้าตาอันหล่อเหลานะครับ จะอมยิ้มไปไหนไม่รู้นะครับ สองมือจับที่ หลุดลงมาแล้ว หลุดลงมาแล้ว ยังอยู่เหมือนเดิม ตบมือ เรามาดูกันใหม่สองมือจับอยู่ที่พัด ลูดลงมาใหม่นะครับ ลูดลงมาแล้ว ลงมาแล้ว คิ้วโผล่มาแล้ว ดั้งมาแล้ว จมูกมาแล้ว เอ้า โดนมาได้ยังไง แป๊บเดียวแก่เลย ไม่ยอม ยังไม่ยอมแก่ เอาออกไป หายไปแล้ว หนึ่ง สอง พุทธกลับมาอีกแล้วครับ หน้ากลาง ไม่ยอม หน้าสดเราไม่เอา หน้าสดกลับมาค่ะ หน้าดำไม่มีลาย มาแล้วหน้ากากโจ๊กเกอร์ หน้ากากโจ๊กเกอร์นะครับ ออกไปแล้วสั่นแล้วครับ เจ้าเข้า เอ้า อะไรเข้า อะไรเข้าสิง ไม่ตกไม่ยอมเปลี่ยน สลับไปหนึ่งทีเรียบร้อยไปอีกแล้ว กลับมาเรียบร้อย ยักษ์ใหญ่นะครับ สะบัดไปหนึ่งทีเรียบร้อยไปอีกหนึ่งคน เอาละครับ เรียงแถวได้ครับ หนึ่ง